ทุกวันนี้กล้องวงจรปิดมันก็ติดอยู่แทบจะทุกที่นะครับมันก็ไม่แปลกที่มันอาจจะถ่ายติดอะไรแปลกๆได้ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีกับอะไรแปลกๆนะครับที่กล้องวงจรปิดมันถ่ายเก็บเอาไว้ได้ ชายคนนี้ก็กลับมาที่บ้านนะครับก็พบว่าสวนของเขาเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยเขาก็เลยอยากรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ชายคนนี้ก็ตัดสินใจที่จะแกล้งเพื่อนของเขานะครับโดยการซ่อนอยู่ในกล่อง อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังนะครับอย่าถอดเสื้อขณะวิ่งอยู่ ชายคนนี้ก็ยืนรอรถไฟอยู่นะครับแต่จู่ๆก็มีผู้หญิงสุดจังไรคนหนึ่งเข้าไปพ่นสีใส่หลังเขา แม่ จังไรจริงๆ ถ้าเกิดมีรถแปลกๆนะครับมาจอดรอรับคุณยามค่ำคืนคุณก็รู้ได้เลยว่าพวกเขาเป็นโจรแน่นอนและชายคนนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะวิ่งได้เร็วกว่ารถ เป็นไงล่ะ What the จูกขั้นเทพ ผมก็ไม่รู้ว่าเธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับหรือว่ากระจกมันใสเกินไป บางครั้งบางทีมันก็มีอะไรที่เราคิดแบบว่าน่าจะรับมือไหวนะแต่บางทีมันก็ไม่ไหว ผมว่าจะลากหรือปล่อยนี่มันไม่น่าจะต่างกันนะเนี่ย เด็กมหาลัยคนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะขโมยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับแต่ดูเหมือนว่าขากางเกงยีนของเขาเนี่ยจะไปเกาะเข้ากับรั้วซึ่งกางเกงยีนเขาก็น่าจะแพงกว่าเครื่องดื่มชูกำลังอีกนะ บอกเลยโคตรไม่คุ้ม ใครหลายๆคนก็มีงานอดิเรกนะครับซึ่งงานอดิเรกของตำรวจคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเต้นระหว่างรอลิฟต์ ชายคนนี้ก็รีบลงไปช่วยผู้หญิงนะครับไปเอาต้นคริสต์มาสก่อนที่ลมจะพัดไปแต่ทว่าเขาลืมดึงเบรกมือซึ่งประตูก็เกือบไปชนกับรถอีกคันหนึ่งเพียงนิดเดียวเท่านั้นเอง ผู้คนมักไปออกกำลังกายกันที่ยิมนะครับซึ่งบางครั้งก็ลืมไปว่าอุปกรณ์มันก็มีขีดจำกัด อันนี้ก็ไม่ใช่กล้องวงจรปิดนะครับแต่มันก็ถ่ายอะไรเจ๋งๆออกมาได้ผู้หญิงสองคนนี้นะครับกำลังเดินข้ามถนนแต่ทว่าก็โดนใครไม่รู้ล้วงกระเป๋า แม่จังไรจริงๆท่านผู้ชมเคยถูกพ่อกับแม่ให้เอาขยะไปทิ้งหรือเปล่านะครับเด็กชายคนนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันเขากำลังจะเข็นถังขยะเอาไปทิ้งแต่ถ้าว่าดูเหมือนว่าวันนี้อารมณ์มันจะแรงเป็นพิเศษนะครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ อยู่ดีๆกระจกข้างหักก็เลยไปเช็คกล้องวงจรปิดนะครับแต่ทว่า มันก็ไม่เจออะไร คลิปนี้เห็นครั้งแรกผมก็คิดว่ามันเฟกนะครับรถอะไรมันจะลอยได้แบบนั้นแถมลอยกัน 2-3 คันแต่ก็นะมันก็มีคำอธิบายอยู่ ความจริงแล้วรถทำความสะอาดนะครับมันม้วนเอาลวดสลิงที่อยู่บนพื้นเนี่ยขึ้นมานั่นเอง คนกลุ่มนี้ก็ทำงานอยู่ดีๆนะครับแต่จู่ๆหมีก็มาจากไหนไม่รู้ทุกคนช็อกนะครับผ่านไป2วิถึงวิ่งหนี ทำงานร้านสะดวกซื้อต้องหูตาไวนะครับและชายคนนี้ก็สังเกตได้ว่าผู้หญิงแอบขโมยเหล้าเขาก็เลยรีบล็อกประตูนะครับ ครับตามชื่อคลิปกล้องวงจรปิดมันจับอะไรแปลกๆได้ คลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรนะครับกล้องมันมีปัญหามันก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> รถเทสลาก็มีกล้องติดข้างรถนะครับและมันก็จับภาพผู้หญิงคนนี้ทำอะไรไว้ได้ ว่าแต่ทำทำไมวะ หมีตัวนี้กำลังคิดว่าจะไปหาอะไรกินข้างในร้านนะครับตอนแรกเจ้าของก็ดูเหมือนว่ากำลังจะไล่นะครับแต่มันคงไม่คุ้มอ่ะ ก็เลยปล่อยให้หมีหาอะไรกินไปนะครับ <laughs> เอาอิ่มแล้วบอก ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับชอบบีบไอแผ่นนี้เล่นซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ตัดสินใจจะกระโดดลงไปทั้งตัวละกัน นี่คงเป็นวันโชคร้ายของชายคนนี้นะครับซึ่งเรือของเขากำลังลอยออกไป และเขากำลังว่ายน้ำตาม คนเหล่านี้กำลังเล่นไพ่กันอยู่นะครับชายที่ใส่กางเกงยีนเนี่ยกระเป๋าตังหายเขาก็เลยโวยวายนะครับสุดท้ายก็ได้ไปดูกล้องวงจรปิดและก็ได้รู้ว่าใครคือหัวขโมยตัวจริง ว่าแต่มึงจะข้ามไปทำไมเนี่ย มีช่วงหนึ่งบ้านเราก็มีปัญหาเรื่องการส่งของนี่ครับบ้านเขาก็เช่นกันไอ้ที่อยู่ในกล่องน่ะคอมพิวเตอร์ ไม่กดออดแล้ววางไว้หน้าบ้านดีๆวะโยนข้ามรั้วทำไมเนี่ย ยังอยู่ที่การส่งของนี่ครับมันก็อาจจะเป็นปัญหานิดหน่อยนะครับถ้าได้ส่งของช่วงฮาโลวีนซึ่งก็มีทั้งฟักทองทั้งหุ่นอะไรเต็มทางนี่ครับชายคนนี้ก็ไม่ได้มองอ่ะ เต็มที่กับชีวิตนี่ครับ แล้วเขาก็หัวร้อนใช่ เพื่อนบ้านคนนี้ก็ได้รถมาใหม่นะครับกำลังเอาลงจากรถเทรลเลอร์ แต่รู้สึกเขาลืมใส่เบรกมือหรือเปล่า กลับมาที่บ้านเรานะครับชายคนนี้ก็ทำท่าลองใส่ทองนะครับแล้วก็กะว่าจะวิ่งออกจากร้านไป แต่ว่าประตูมันก็ล็อก เข้าสังเตเป็นที่เรียบร้อย กล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับก็จับภาพช้างกำลังเก็บขยะใส่ถังขยะ ผู้หญิงคนนี้ก็สั่งของออนไลน์มานะครับและเขาอยากรู้ว่ากล่องของเขาทำไมยับยุยี่แบบนั้นเขาเลยไปเช็คกล้องวงจรปิด และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คุณหมอคนนี้กำลังจะแกล้งพยาบาลนะครับโดยเขาคิดว่าเขาจะดีดถุงมือยางเนี่ยใส่พยาบาลแต่ดูเหมือนว่ากรรมจะติดจรวด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้